ก็สวัสดีครับนานาวันนี้ก็จะพามาตูประกวดนะครับ
มึงไม่ได้ใส่กิฟมึงไม่ได้กด
มาดูทีมงานครับทีมงานกลับบ้านนะครับ นี่สภาพไม้ครับนี่เป็นฝายน้ำล้นนะครับ
นี่ครับ
เป็นฝายน้ำล้นนะครับ นี่เซียนโกครับ
นี่
เซียนโกครับนี่เซียนปอนครับวันนี้วันนี้เซียนปอนมาตกปรากฏครับ <laughs> เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ
ถ้าก็หมุนไอ้มันพุทอะไรเราก็จ้าจ้ากันว่า โอ้ยมันเสียเวลา
หมุนมาแค่ให้มันเสมอมันก็ยก เสมอก็ยกขึ้นมา
คอยดูนะปลากดจะปักหา
มึงก็ไปแข่งสล็อต
มาครับติดแล้วครับติดแล้วครับ
ไปด้วยของไอ้พิม
ติดแล้วครับ แข่งกันเลยครับ
ดูครับดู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 ครับดูเย
ไหนดูครับดูครับเลย
้ดูครับตัวแรกครับตัวแรก
พี่ก็ไม่เท่พี่หนุ่มคือกันนั่นแหละ
ไหนพี่หนุ่มไหนพี่หนุ่มไหนปรากฏติด
ไปติ๊ก
โอ้อย่าน้อยครับ พี่หนุ่มอย่าน้อย
เอานี้ไว้เปิดไปเลยเหรอมาอย่างนี้ก่อนพี่
เดี๋ยว
ใส่เยอะด้วย
นุ้ย
หัวขา
ตาขนีบกิ๊บยังไงอ่ะปิดกิ๊บยังไง
นอนตรงนี้หนูร้องนะ
มาให้แยกจริงพี่แก
แป๊บนึงแป๊บ
ไอ้มึงกับมึงก่อนเกินจับพี่น้อยลูกไหลหยุดแย่ง
อยู่ที่กันนอกอยู่ตรงนี้
โอ้ไม่ได้ตุ้งเลยได้เลย
โอ๊ยตายอ้าวนี่แหละมาคืนนี่ก็ตู้แบบนี้แหละ
ตาปิดคลิปยังไง
ลืมปล่อย
แล้วใส่ให้
นี่คือแล้วคือแล้วเรา
มีอะไร เออ
ไม่ใช่ลูกคุณอะ
ไหนมึงบอกว่ามึงปิดแล้ว
ใครได้เอา
ไอ้ปีนตรงน่ะ
ใครได้เอาใส่กล่องเด้อ ยืนใส่กล่อง
เอายิ้มใส่กล้องแล้วทำไมล่ะก็แค่เอาให้ให้เห็นกล้องอะนะแต่ก็พอ อ้าวพี่นันเที่ยงที่นานเดียว
แค่นี้ยังอยู่ละตอบจับ
ที่ที่ที่สบายอยู่มามันมีพวกไม้พวกคนไทยพวกอะไรมาอยู่มาก
ไหน ไอ้อุ่นนั่นน่ะ
มันกินไม่อ่อนมันตู้นี่
เพิ่งมา
หน
มันมาหาบอลเรียนหรอ
จะรู้แต่ไอ้กิ๊บมันเอาเบ็ดทิ้ง
เหม็นเกินมันไม่มีนอกไม่มีของเจ็บ
ที่จำผิดก่อน
นั่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวก็กับเจ็บทำไมเอาหลอกมาทำไม
คือไปเอาเอาเราไปคนอื่นให้ก่อนดิคืนน่ะไปเอา
ไม่พี่ก้อยเอาแต่แก้วเดียว
ย้อนขึ้นไปเอาเราให้พ่อก่อนได้บอสรถเดี๋ยวไปคืนเจรถไปไหนไปเดี๋ยวอยู่กับรถไม่รู้ขึ้นไปถือมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดโดด
แดง
เอาพี่หนุ่ม
โดนไหมเนี่ยไม่ใช่มือสั่นเนี่ย มาฝากอะไรอีกกันยกทางไว้นี่
ผมมีรอกินคืนได้เลยนั่นน่ะ
ไม่กูเอาสักกูซี่อยู่ดิมือฟาดเราบอกว่าอะไรเรากูกลัวตาย
ลูกกำลังจ้า
เออทำของดี
กล้าสายผิดไหม
ไหน
ลองไงเขาลองดู
ยกเลยไม่ลงลุกเนี่ย
อ๋อพอดูรู้แล้วมันพิษใส่กัน
ก็ เอาของพี่ลุงก็เออยั่วก็ยกขึ้นเออนั่น
อ๋อ
ว่าคำแล้วกูนี่ไม่ชนะจะมือคันเพชรเนาะวัน
อ่าลูกพี่
ดูแล้ว
ให้รู้ตั้งขายืนตั้งขายืน
เปิดเป่ามือแมวลงมา
นานพี่ลุงว่าก็ไม่เผ็ด
ไซส์สองมาครับ ไซส์กำลังสวย นี่
กล้อง
ปิดไหม
เอาไปกล้องออนมาแล้ว เออปิดเลย